สพมกาฬสินธุ์เรื่องราวข่าวเด่น กับภารกิจเพื่อพี่น้องเพื่อนครูนักเรียนของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่และรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันพุธที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายทวี ทนอก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์พร้อมด้วยนายปริญญาจุฑาสงฆ์นายสุดใจสุปันบุตรและนายพิญโยหอมไกล รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ตลอดจนผู้อำนวยการกลุ่มทุกกลุ่มร่วมรับฟังแนวนโยบายต่างๆที่สำคัญเกี่ยวกับการเปิดภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยดอกเตอร์อัมพรพินาสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานผ่านรายการเลขาธิการพบเพื่อนครูณห้องประชุมเสียมพินสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายทวี ธนอกผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์พร้อมด้วยนายปริญญาจุฑาสงฆ์นายสุดใจสุปันบุตร นายพิญโยหอมไกลรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์และผู้อำนวยการกลุ่มพร้อมด้วยศึกษานิเทศร่วมประชุมผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศครั้งที่สองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เพื่อนำนโยบายการจัดการศึกษาเร่งด่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนางสาวตรีนุชเทียนทองในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสู่การปฏิบัติณห้องประชุมโปรงลางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ เมื่อวันที่ หนึ่งถึงสิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายทวี ธนอกผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ นายปริญญาจุฑาสงฆ์นายสุดใจสุปันบุตรและนายพิญโยหอมไกล รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์พร้อมผู้อำนวยการกลุ่มทุกกลุ่มและศึกษานิเทศทุกคนได้มีกำหนดการออกนิเทศตรวจเยี่ยมติดตามให้กำลังใจผู้บริหารครูและนักเรียนในช่วงเปิดภาคเรียนที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกโรงเรียนในแปดสหวิทยาเขตจากการออกตรวจเยี่ยมนิเทศปรากฏว่าทุกโรงเรียนมีความพร้อมผู้บริหารครูนักเรียนมีกำลังใจในการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ นายทวีทนอก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากาฬสินธุ์ พร้อมศึกษานิเทศประจำสหวิทยาเขต ห้วยเม็กหนองกรุงศรี และนางสิริพรวรรณหอม ศึกษานิเทศกลุ่มงานพัฒนาหลักสูตร ออกตรวจเยี่ยมและร่วมประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อรับทราบข้อมูล แนวทางบริหารจัดการสถานศึกษา ที่มีนักเรียนน้อยกว่า ห้าสิบ คน ณ โรงเรียนวังลิ้นฟ้าวิทยาคม ตำบลคำเหมิดแก้ว อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ วันพุธที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายทวีทนอก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากาฬสินธุ์ พร้อมด้วยนางสิริพรวรรณหอม นายวัยวิทย์มูลทรัพย์ ศึกษานิเทศประจำสหวิทยาเขตเมืองฟ้าแดด และนางสาวพิชพันกุล พันสด ศึกษานิเทศกลุ่มงานพัฒนาหลักสูตร ออกตรวจเยี่ยม และร่วมประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อรับทราบข้อมูล แนวทางในการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่มีนักเรียนน้อยกว่า ห้าสิบ คน ณ โรงเรียนโคกศรีเมือง ตำบลดงลิง อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบหกนาฬิกาโดยประมาณ นายทวีทนอก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากาฬสินธุ์ พร้อม นายปริญญาจุฑาสงฆ์ นายสุดใจสุปันบุตร และนายพิญโยหอมไกล รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากาฬสินธุ์ ตลอดจนผู้อำนวยการกลุ่มทุกกลุ่ม และบุคลากรในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ให้การต้อนรับการลงพื้นที่ติดตามการจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของนายพัฒนะ พัฒนทวีดล ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ เขตตรวจราชการที่ สิบสอง มีนายทวีทนอก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ให้การกล่าวต้อนรับพร้อมรายงานข้อมูลเบื้องต้น หลังจากนั้นนายพัฒนะพัฒนทวีดล ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ กล่าวพบปะพูดคุยวัตถุประสงค์ของการมาตรวจเยี่ยมในครั้งนี้ และให้แนวนโยบายที่สำคัญ พร้อมมอบขวัญกำลังใจแก่ผู้บริหาร ครูและนักเรียนในสังกัดทุกคน